สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนขั้นตอนสำคัญของการฟื้นคืนชีพในสัตว์ หรือเรียกว่า CPCR ซึ่งย่อมาจาก Cardiopulmonary and Cerebral Resuscitation เพราะว่าการช่วยฟื้นคืนชีพนั้น หลักสำคัญเลยก็คือต้องให้สมองของสัตว์กลับมาทำงานได้อย่างรอดปลอดภัย เพราะว่าถึงแม้กลับมามีชีวิตแต่ไม่มีสติ เจ้าของสัตว์ก็ไม่สามารถรับสถานการณ์นี้ได้เช่นกัน การช่วยฟื้นคืนชีพ เป็นการช่วยที่สามารถตอบสนองได้ในทันทีไม่ว่าเราจะเป็นสัตวแพทย์ หรือไม่ใช่สัตวแพทย์ก็ตาม และเป็นกระบวนการสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความคับขัน เราจะเรียกขั้นตอนในการช่วยฟื้นคืนชีพจากตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็น C A และ B เริ่มแรกเมื่อเราเห็นสัตว์ที่หยุดหายใจ หรือมีภาวะหัวใจหยุดเต้น โดยการนำนิ้วมือของเราไปคลำชีพจรเวลาด้านในของขาหลัง ซึ่งสามารถทำได้ทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาครับ เมื่อเราไม่สามารถจับชีพจรได้ประกอบกับสัตว์เลี้ยงของเราหยุดหายใจ เราจะทำการปั๊มหัวใจหรือตัว C ซึ่งย่อมาจาก Circulation สิ่งที่เราต้องเริ่มทำก็คือการทำ chest compression หรือการกดหน้าอก โดยมีความถี่ 80 ถึง 120 ครั้งต่อนาที บริเวณที่เราจะกดหน้าอกก็คือช่องซี่โครงที่ 4-5 บริเวณฐานของหัวใจ ในสุนัขพันธุ์เล็กหรือแมว เราสามารถใช้นิ้วมือนะครับ กดบริเวณรอบช่องอกได้ หรือเราเรียกว่า circumferential compression ข้อควรระวังก็คือต้องหลีกเลี่ยงการกดหน้าอกที่แรงจนเกินไป เพราะทำให้เกิดการบาดเจ็บของกระดูกหรืออวัยวะภายในช่องอกได้ โดยความลึกที่เรามักจะใช้ก็คือ 1/3 ของความกว้างของช่องอก และจุดสำคัญที่เรามักพลาดก็คือ การกดหน้าอกในสุนัขพันธุ์ที่เป็นหน้าอกแบนหรือสายพันธุ์พันธุ์หน้าสั้น เช่น บูลด็อก เฟรนช์บูลด็อก หรือชิสึ เราต้องทำการหงายท้องของเขาและทำการกดหน้าอก ซึ่งจะแตกต่างจากสุนัขพันธุ์อื่น ๆ ที่มีลักษณะของช่องอกที่แคบและลำตัวที่ยาว ซึ่งเราจะกดหน้าอกของเขาในลักษณะของนอนตะแคง หรือเรียกว่า lateral recumbency วิธีวัดง่ายๆเลยก็คือ 1 วินาทีเราจะกดหน้าอกเป็นจำนวน 2 ครั้งครับ ต่อมาตัว A คือ Airway หรือทางเดินหายใจ เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทางเดินหายใจของสุนัขหรือแมวนั้นโล่ง โดยการเปิดปากหาเศษวัสดุ หรือสิ่งคัดหลั่งที่จะไปอุดกั้นทางเดินหายใจ และอาจจะมีการสอดท่อช่วยหายใจ ซึ่งจะต้องทำโดยสัตวแพทย์ กรณีที่มีเสมหะหรือของเหลวในปากอาจจะใช้อุปกรณ์ดูดเสมหะ เป็นตัวลูกยางสีแดง ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยา ซึ่งควรจะมีพกไว้ในทุกบ้าน และเป็นขั้นตอนที่เจ้าของสัตว์สามารถทำได้เบื้องต้น ก่อนที่จะมาถึงสัตวแพทย์ครับ ต่อไปตัว B คือ breathing คือการช่วยหายใจ ในกรณีที่สัตว์ไม่หายใจเองให้ช่วยหายใจโดยทันที โดยจะใช้ออกซิเจน หรือถ้าไม่มีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ อัตราที่จะช่วยหายใจจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ครั้งต่อนาที โดยเราสามารถทำให้ขั้นตอน C A และ B สัมพันธ์กันได้ดังนี้ คือเมื่อเรากดหน้าอกไปจำนวน 30 ครั้ง ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 15 วินาที เราจะมีการช่วยหายใจ 2 ครั้ง
จากชีพจรนะครับว่า
และทำวงจรนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในระหว่างทางที่นำส่งมาถึงสัตวแพทย์
บ้างไหม
โดยหากถ้า
ตัวนี้ก็จะใช้
ท่าน ไม่มีตัวท่อช่วยหายใจหรือไม่มีทักษะที่เป็นสัตวแพทย์ในการสอดท่อช่วยหายใจ ท่านสามารถเป่าปากเหมือนกับที่ทำ CPCR ในมนุษย์ได้ แต่อย่างไรก็ตามการกดหน้าอกไม่สามารถหยุดได้จนกว่าจะมาถึงมือสัตวแพทย์ครับ วันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไข และก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่าน หากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU Move ได้เลยครับ วันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อน เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ